หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ 8 พฤศจิกายน พศ 2565 คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ วันนี้ตลาดเซ็ตติดลบ 2.75 อยู่ที่ 1623.57 แนวรับจะเป็น 1631.38 แนวต้านจะเป็น 1636.02 ถ้าทะลุได้จะเป็น 1650.40 ค่ะ ไปดูเซ็ต50 เซ็ต50 ติดลบ 2.50 อยู่ที่ 987.27 แนวรับจะเป็น 976.60 แนวต้านจะเป็น 1005.46 ค่ะ กลับไป time frame 15 นาทีตามรูปแบบของหุ้นซิ่งดีฤทัยค่ะ ตัวที่ 1 TEGH TEGH ราคา 4 บาท 92 สตางค์บวก 16 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ TEGH ก็หล่นลงมาก่อนที่ 4 บาท 70 สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นไปรอบแรกที่ 4 บาท 78 สตางค์ แล้วก็เบรกจุดเดิมดันขึ้นไปปิดกระโดดที่ 4 บาท 92 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีของ TEGH ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แล้วก็ชุดสุดท้ายทำให้ TEGH ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของ TEGH ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็หล่นลงมาสุดที่ 4 บาท 8 สตางค์ แล้วก็พยายามที่จะดันขึ้นไปให้ทะลุเส้นกั้นน้ำที่ 5 บาทถ้วนค่ะ จุดสูงสุดก็จะอยู่ที่ 5 บาท 38 สตางค์ค่ะ TEGH เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจทางการเกษตร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 207 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 4 บาท 84 สตางค์ แนวต้าน 4 บาท 98 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 5 บาท 10 สตางค์ค่ะ แต่ว่า TEGH มีข่าวว่าชูดีมานยางธรรมชาติพุ่งหนุนออเดอร์ยาวถึงเดือนธันวาคม คาดรายได้ปีนี้เติบโต 30% ข่าวจากทันหุ้นค่ะ ตัวต่อไป PSG ราคา 1 บาท 45 สตางค์บวก 7 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ PSG ก็หล่นลงมาก่อนที่ 1 บาท 38 สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ 4 บาท แล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่1บาท46 สตางค์หล่นลงมา sideway สะสม ที่1บาท42 สตางค์ท้ายตลาดดันกลับขึ้นไปปิดที่1บาท45 สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีของ PSG ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกเพื่อยืนระยะ แต่ว่า 3 แท่งสุดท้ายทำให้ PSG ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของ PSG ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ sideway อยู่ตรงนี้เพื่อที่จะดันขึ้นไปเบรกที่เส้นกั้นน้ำที่1บาท58 สตางค์ค่ะ แล้วก็จะมีใน Time Frame Day จุดสูงสุดก็จะอยู่ที่1บาท63 สตางค์ค่ะ PSG เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการรับเหมาก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 172 ล้านบาทค่ะ แนวรับ1บาท41 สตางค์ แนวต้าน1บาท49 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น1บาท55 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป AMARC AMARC ราคา3บาท54 สตางค์บวก18 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ AMARC ก็เปิดกระโดดขึ้นไปที่3บาท44 สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่3บาท36 สตางค์ ดันขึ้นไปสูงสุดที่3บาท60 สตางค์ ท้ายตลาดหล่นลงมาปิดที่3บาท54 สตางค์ค่ะ ดูราย1นาที ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้ามากกว่าแท่งขายออก โดยเฉพาะตรงนี้ก็มีวอลลุ่มเข้า แต่ว่าแท่งสุดท้ายทำให้ AMARC ปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็หล่นลงมา sideway ต่ำสุดที่3บาท12 สตางค์ แล้วก็พยายามที่จะดันขึ้นไปค่ะ มีแนวต้านใหญ่อยู่ที่4บาท28 สตางค์ค่ะ AMARC เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับตรวจสอบและวิจัยผลิตภัณฑ์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 118 ล้านบาทค่ะ แนวรับ3บาท47 สตางค์ แนวต้าน3บาท60 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น3บาท68 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป WHA ราคา3บาท94 สตางค์บวก6 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ WHA ก็ sideway สะสมทั้งวัน จุดต่ำสุดก็จะอยู่ที่3บาท90 สตางค์ ส่วนจุดสูงสุดก็จะอยู่ที่3บาท96 สตางค์ แล้วก็ปิดที่3บาท94 สตางค์ค่ะ ดูราย1นาที ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แต่ว่าแท่งขายออกตรงนี้เป็นแท่งค่อนข้างใหญ่ แล้วก็2แท่งสุดท้ายทำให้วาปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ของ WHA ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ sideway สะสมเพื่อที่จะพยายามดันขึ้นไปเบรกที่3บาท98 สตางค์ค่ะ เป็นหุ้นโซนเหนือน้ำมี volume เข้า แต่ว่าอยู่ในโซน overbought ค่ะ WHA เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับ พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 694 ล้านบาทค่ะ แนวรับ3บาท86 สตางค์ แนวต้าน3บาท98 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น4บาท14 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไปซิก้า ซิก้าราคา4บาท54 สตางค์บวก 10 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ซิก้าก็เปิดกระโดดขึ้นไปที่4บาท58 สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่4บาท64 สตางค์ หล่นลงมาที่4บาท48 สตางค์ท้ายตลาดดันกลับขึ้นไปปิดที่4บาท54 สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก 2 แท่งสุดท้ายทำให้ซิก้าปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ของซิก้าก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ sideway สะสมอยู่ตรงเส้นกั้นน้ำแล้วก็พยายามที่จะดันขึ้นไปเบรกที่4บาท74 สตางค์ค่ะ ซิก้าเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายเหล็ก ภาพรวมบริษัทขาดทุนแต่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 422 ล้านบาทค่ะ แนวรับ4บาท47 สตางค์ แนวต้าน4บาท57 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น4บาท62 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป VL VL ราคา1บาท84 สตางค์บวก8 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ VL ก็เทลงมาก่อนที่1บาท68 สตางค์ แล้วก็ค่อยๆดันขึ้นไปปิดกระโดดที่1บาท84 สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีของ VL ก็มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แล้วก็ชุดสุดท้ายทำให้ VL ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของ VL ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ sideway แล้วก็ดันขึ้นไป สุดที่1บาท84 สตางค์ค่ะ แล้วก็สังเกตตรงนี้ก็มี volume เข้า แล้วก็ VL อยู่ในโซน overbought ด้วยค่ะ VL เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับ บริการขนส่งโลจิสติกส์ ภาพรวมบริษัทขาดทุนแต่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 117 ล้านบาทค่ะ แนวรับ1บาท77 สตางค์ แนวต้าน1บาท90 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น1บาท94 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป NCL NCL ราคา 3 บาท 10 สตางค์บวก 20 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ NCL ก็ sideway สะสมเริ่มมาดันตัวช่วงเปิดตลาด Open to แล้วก็ค่อยๆดันขึ้นไปปิดกระโดดที่ 3 บาท 10 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีของ NCL ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แต่ว่าแท่งซื้อเข้ามากกว่า แท่งสุดท้ายทำให้ NCL ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของ NCL ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ sideway อยู่ประมาณ sideway อยู่ตรงเส้นกั้นน้ำที่ 2 บาท 94 สตางค์ แล้วก็แท่งนี้เหมือนจะเป็นแท่งกลับตัวค่ะ จุดเบรกแรกก็จะอยู่ที่ 3 บาท 24 สตางค์ค่ะ NCL เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการขนส่งโลจิสติกส์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 26 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 3 บาท 1 สตางค์ แนวต้าน 3 บาท 18 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 3 บาท 25 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป เฮง เฮงราคา 3 บาท 14 สตางค์ บวก 12 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ เฮงก็เปิดกระโดดขึ้นไปที่ 3 บาท 12 สตางค์ แล้วก็ sideway หล่นลงมาต่ำสุดที่ 3 บาท 4 สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นไปปิดกระโดดที่ 3 บาท 14 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีของเฮงก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้เฮงปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของเฮงก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็ sideway สะสมอยู่ตรงเส้นกั้นน้ำที่ 2 บาท 96 สตางค์ แล้วก็มาดันขึ้นแท่งนี้ค่ะ เฮงเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 51 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 3 บาท 6 สตางค์ แนวต้าน 3 บาท 18 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 3 บาท 21 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป อ ราคา 73 สตางค์บวก 5 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ อก็ดันขึ้นมารอบแรกที่ 69 สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ 66 สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นไปปิดกระโดดที่ 73 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกเพื่อยืนระยะ 2 แท่งสุดท้ายทำให้อปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของอก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ 66 สตางค์ แล้วก็แท่งนี้ก็เหมือนจะเป็นแท่งกลับตัวค่ะ แนวต้านใหญ่ก็จะอยู่ที่ 77 สตางค์ค่ะ อเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 30 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 66 สตางค์ แนวต้าน 75 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 81 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป CHIC หรือว่าชิค CHIC ราคา 1 บาท 5 สตางค์ บวก 3 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ 1 บาท 6 สตางค์ แล้วก็ sideway สะสมปิดที่ 1 บาท 5 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาที ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกเพื่อยืนระยะ แท่งสุดท้ายทำให้ CHIC ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ sideway สะสมเพื่อที่จะดันขึ้นไปค่ะ จุดเบรกแรกก็จะอยู่ที่ 1 บาท 10 สตางค์ค่ะ CHIC เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็เครื่องตกแต่งบ้าน ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 36 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 1 บาท 1 สตางค์ แนวต้าน 1 บาท 9 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 1 บาท 13 สตางค์ค่ะ ตัวสุดท้ายก็คือ PCC PCC ราคา 3 บาท 68 สตางค์ บวก 2 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ PCC ก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ 3 บาท 72 สตางค์ แล้วก็ sideway สะสมหล่นลงมาต่ำสุดที่ 3 บาท 60 สตางค์ ถ้าตลาดดันขึ้นไปปิดที่ 3 บาท 68 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีของ PCC ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกเพื่อยืนระยะ 2 แท่งสุดท้ายทำให้ PCC ปิดกระโดดนิดหนึ่งค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็พยายาม sideway up เพื่อที่จะดันขึ้นไปเบรกเส้นกั้นน้ำที่ 4 บาท 6 สตางค์ค่ะ PCC เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 81 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 3 บาท 63 สตางค์ แนวต้าน 3 บาท 74 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 3 บาท 84 สตางค์ค่ะ แล้วก็วันนี้ก็ไม่มีหุ้น warrant นะคะ มีหุ้น Big Lot เข้าก็คือ BAM จำนวน 27 ล้านบาท แล้วก็ AAI จำนวน 25 ล้านบาท สองเดียวนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าตัวที่เหลือก็มีแต่หุ้นแพงๆค่ะ พรุ่งนี้มีหุ้นเข้าใหม่หนึ่งตัวก็คือเป็นหุ้น warrant ก็คือ TPS Warrant 1 ค่ะ ก็ฝากไปดูหุ้นสามัญด้วยนะคะก็คือ TPS ค่ะ วันนี้ก็ไม่มีข่าวอะไรแล้ว หุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย